อ่ะ ต้องมาแล้วนาทีนี้นะ มาแล้วค่ะทุกคน free spin ของเรา เออ มาสักทีเนาะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าอยากดูเรียกพ่อแม่มาดูด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับน้องเลซี่อีกแล้วนะ <coughs> อ่ะ วันนี้นะคะ เขานะคะพาทุกคนมาเล่นเกมนะ ของทางเว็บ EZ Slot อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เกมที่เขาจะเล่นเนี่ย <coughs> อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะ โจ๊กเกอร์นะคะทุกคน เจ้าเกมเนี้ยเขาขอเรียกเจ้าเกมนี้ว่าเจ้าแมวเขียวนะคะทุกคน เจ้าแมวสีเขียวนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเจ้าเกมนี้กันนะคะทุกคน อ่า มาแล้วนะคะ หน้าตาของเขานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะคะทุกคน รายละเอียดของเขาเนี่ย เจ้า scatter ของเขานะคะ เจ้า free game เนี่ย จะเป็นเจ้าแมวตัวสีเขียวๆตรงนี้เนาะ แล้วก็ วาย ของเขาเนี่ยจะเป็นอาแปะคนนี้ นั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ คร่าวๆนะคะทุกคน เกมนี้เนี่ย bet ต่ำสุดเนี่ย สองบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะ และสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าบาทนะคะทุกคน อ่ะ วันนี้เราจะไปลองเล่นกันที่ bet ละ ยี่สิบบาทนะคะทุกคน เจ้าเกมนี้เนี่ยไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะคะ มันก็จะหน่วงๆนิดนึงนะคะ วันนี้เน็ตไม่ค่อยจะดีนะ หมุนไปจ้ะ หมุนรอไปจ้ะ เกมนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าเข้า free spin ยังไงก็ได้เงินค่ะทุกคน เป็นเกมทำเงินอีกหนึ่งเกมเลยนะ free spin ของเขาเนี่ยจะมาแค่สามช่องแรกเท่านั้นนะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเกมทำเงินที่น่าสนใจมากๆเลย ต้องบอกเลยว่ายังไงก็ได้เงินถ้าได้ free spin ค่ะทุกคน แต่ว่าจะได้ free spin เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ แล้วแต่เวรแต่กรรม <laughs> พูดแบบนี้ได้ไหม <laughs> อ่ะ ไม่ใช่นะคะ แล้วแต่นะคะว่า free spin เนี่ยเขาจะลงมาให้เราตอนไหนนะคะทุกคน ไปค่ะ ทุกคนไปกันเรื่อยๆ ไปหมุนดูกันว่า free spin ของเขาเนี่ยจะได้เงินจริงๆไหม เขานะคะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนเล่นอีกเช่นเคยนะ เป็นกิจกรรมแจกเครดิตฟรีของทาง EZ Slot นะคะทุกคน ใครอยากได้เครดิตฟรีไปทดลองเล่นดูนะ อ่ะ รอชมเงื่อนไขและกติกากันท้ายคลิปนะคะ ห้ามเลื่อนไปก่อนนะ ต้องมาดูกันก่อนว่าเจ้าเกมนี้มันน่าสนใจจริงๆค่ะทุกคน ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะเนี่ย <laughs> อ่า ได้มาแล้ว แปดสิบเก้า บาทนะคะ เกือบ เก้าสิบ บาทนะ ขาดอีก สี่สิบ สตางค์ อ่ะ มา ต้องลงแล้ว ไม่ลงนะคะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ไปกันต่อ เดี๋ยวมันก็ลง <laughs> โอ้ยเสียดาย น้องแมวทำไมเมื่อกี้หนูไม่มาลูก ใจร้ายที่สุด เดี๋ยวเราเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนไปรอดูหน้าตาของฟรีเกมกันนะ เออ ฟรีเกมนะคะ ถ้าเข้านะเกมนี้ยังไงก็ได้เงินแน่นอน ร้อยทั้งร้อยยังไงก็ได้เงินนะคะทุกคน เอาหัวเป็นประกันเลยนะ อ่ะ ต้องมาแล้วนาทีนี้นะ มาแล้วค่ะทุกคน free spin ของเรา เออ มาสักทีเนาะ อ่ะ แน่นอนค่ะ เขาจะเป็นวายลงมาให้เรานะคะ เต็มช่องสองช่องนี้เลยนะ ไปจ้ะ สปินแรกของเราในฟรีเกมทองต้องมาและนาทีนี้ <laughs> ขอถ้วยทองไม่ได้ขอเหรียญทองไหม อ่ะ ได้มาแล้วนะทุกคน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท เห็นป้าบอกแล้วยังไงเกมนี้นะ ถ้าลงยังไงก็ได้เงิน อ่ะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เกมนี้ยังไงก็ได้เงินแน่นอนเลย ภูมิใจนำเสนอมาก <laughs> ถ้วยทอง อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ หัวมังกรก็ เจ้าถ้วยทองเนี่ยจะเป็นตัวที่เราได้เงินเยอะที่สุดนะคะทุกคน ได้มาแล้วอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ อ่ะ ได้อีกแล้วค่ะทุกคน เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาททุกคน อ่ะ ได้เจ้าสีแดงๆนี้ห้าอันเลยนะ เออ ได้มาอีกสองร้อย อ่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทไปแล้วทุกคน อ่ะ ได้อีกนะ มันได้เรื่อยๆบอกแล้วเกมนี้ยังไงก็ได้เงินนะ ฮึบ เออ ไก่ก็ได้เงินเยอะนะคะทุกคน เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่จ่ายเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ สองสปินสุดท้ายนะ ขอวายสักเต็มหน้าไป <laughs> ได้ไหมแบบนี้ ไปจ้ะ ไป โอ้โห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 ทุกคนค่ะ หนึ่งพัน บาทไปเรียบร้อยแล้ว มาค่ะ เบ็ดสุดท้าย อ่ะ ได้อีกนะคะทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท จบแล้วค่ะทุกคนสำหรับฟรีเกมนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เจ็ดสิบแปด ลิ้นพันกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะทุกคน อ่ะ เกมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลง free spin ยังไงนะ ก็ได้เงินค่ะทุกคน เอาหัวเป็นประกันเลยว่าได้เงินแน่นอนนะ สำหรับใครนะคะ ที่อยากเล่นเกมนี้เหมือนเขานะ อ่ะ คลิกลิงก์ที่เขาปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน แล้ววันนี้เนี่ยกิจกรรมของเรานะ เขาเนี่ยอยากให้ทุกคนลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะคะ ว่าเกมนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจตรงไหนบ้างนะ คอมเมนต์ไหนนะคะ ที่โดนใจเขามากที่สุดนะ รับรางวัลเครดิตฟรีจากทาง EZ Slot ไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เขามาลองเล่นเกมไหนหรือมาแนะนำเกมไหนเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ข่าวสารและกิจกรรมดีๆที่เขาเนี่ยเอามาให้ทุกคนได้เล่นกันเหมือนวันนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเขาต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเขาก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน สวีดัสและสวัสดีค่ะ ทาง EZ Slot นะคะ มีให้เลือกหลายโปรมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝากครั้งแรกรับเลย หนึ่งร้อย บาท โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดฝากครั้งแรกนะคะ โบนัส S Set นะคะ ฝาก สามร้อย บาท รับทันที สี่ร้อย บาทค่ะ โบนัส M Set นะคะ ฝาก ห้าร้อย รับ เจ็ดร้อย บาท ปั่นเพลินๆเงินเดินสะดวกค่ะ หรือจะเป็นโบนัส L Set นะคะ ฝาก เจ็ดร้อย บาท รับทันที หนึ่งพัน บาทค่ะ